เขาคนนั้นรู้สึกผิดกับสิ่งที่เขาเคยทำไว้กับคุณบ้างไหม ขอดูบรรยากาศในความสัมพันธ์หรือว่าอาจจะเป็นความรู้สึกของคุณก็ได้นะคะสักสามใบ คุณรู้สึกผิดหวังเสียใจกับสิ่งที่เขาเคยทำกับคุณ คุณรู้สึกว่ามันถูกหักหลังอะแล้วเซนส์ของคุณดีมากๆ คุณอาจจะไปจับได้ก็ได้ว่าเขาทำอะไรแบบลับหลังคุณ รับทำอะไรบางอย่างที่มันมีลับลมคมในอย่างเงี้ยค่ะ และเขาเคยรู้สึกผิดบ้างไหมคะ กับสิ่งที่เขาเคยทำไว้กับคุณเนี่ยเขารู้สึกผิดบ้างไหม เอ่อเมี่ยงว่าเขารู้สึกผิดนะ เขาเองก็รู้สึกผิดแล้วก็กำลังต่อสู้กับความกลัวที่อยู่ในใจตัวเอง ต่อสู้กับความรู้สึกผิด ที่อยู่ในใจของตัวเองอยู่ในตอนนี้นะคะ พยายามเรียกความเชื่อมั่น พยายามทำให้คุณเห็นว่าเขาสำนึกผิดแล้วจริงๆ ไม่รู้ว่าสถานการณ์ในตอนนี้เนี่ยมีการเลิกรากันไปหรือยัง ถ้าเลิกราไปแล้วเขาอยากกลับมา ถ้ายังไม่ได้เลิกรากันไป เขาจะพยายามเรียกความเชื่อมั่น พยายามทำให้มันดีขึ้น พยายามทำให้มันดีมากขึ้นไปกว่านี้นะคะ แต่ที่แน่ๆ อยากกลับมา อยากทำให้สถานการณ์มันดีมากขึ้นกว่านี้ค่ะ